สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่นคูโบต้าค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้เป็น ห้าสิบ แรงนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์นะคะ ถอยหลัง แปด เกียร์ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ หรือใครที่กดติดตามป๊อปปี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ค่ะ มาดูรอบคันของคันนี้นะคะ ห้าสิบ แรง คันนี้นะคะ สีสันเดิมๆนะคะ สีสันสวยๆ คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมค่ะ เกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ คันนี้นะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ถ้าจุดไหนนะคะ มีรั่วซึมเดี๋ยวไล่เก็บให้ใหม่นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี ห้าเก้า ค่ะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ในส่วนของตัวยางหน้านะคะ ลูกค้าเดิมเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆเลย หรือในส่วนของยางหลังนะคะ ยางหลังก็ยังเหลือเยอะนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ยางหน้าก็เป็นยางใหม่ที่ลูกค้าเดิมเปลี่ยนให้ สีก็เป็นสีสันเดิมๆ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมค่ะ เรามีตรงนี้นะคะ จุดหนึ่ง ในส่วนของหลังเบาะนะคะ ก็สวยๆนะคะ ก็ประมาณนี้ หลังคาก็เป็นหลังคาเดิมนะคะ ก็มีแตก แต่ปะให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ลูกค้าเดิมปะให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของคันนี้นะคะ อุปกรณ์มีสองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็มีผานหลัง อุปกรณ์สองชิ้น ตัวคานก็ถือว่ายังสวยนะคะ สียัง ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานใหม่ค่ะ ผานสยามสโตล่าผานห้าใบยี่สิบสอง ได้ผานใหม่เลยนะคะ คันนี้ ห้าสิบ แรง ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ พี ที โอ นะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบไฟก็ใช้งานได้ทุกจุด ลูกค้านะคะที่กำลังมองหาสิบแรงนะคะ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆนะคะ คันนี้ชั่วโมงการทำงานนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง ใหม่เดิมแท้ สตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ มาดูตัวเครื่องใกล้ๆค่ะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องไม่มีไอ เข้าใกล้ๆเลยค่ะ โอเคค่ะ คันนี้นะคะสตาร์ทติดง่ายนะคะ เครื่องเดิมเกียร์ดีค่ะ น้ำไม่ดันไม่มีไอ คันนี้นะคะจดทะเบียนค่ะปี ห้าเก้า นะคะ อุปกรณ์มี สอง ชิ้นด้านหน้าผานหลัง ในราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ห้าสิบ แรงค่ะ ก็โทรติดต่อนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทลมกันทะลัก ก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ คูโบต้า ยันมา อิสกิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าหาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนโรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน หรือผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการค่ะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ